พบกับช่วงกลางคืนดึกดื่น
อีกรอบ
และตอนนี้เราจะไปปลุกเพื่อนกันไป
แล้วเราอะ
เออเออเขาตื่นแล้วต้องถ่ายหน้าคนตื่นไอ้นี่หลุดมาได้ไงเนี่ย
อะ
เอาใครก่อนเอาใครเอาไปอีเหี้ยโน่นอีเหี้ยนั่นไม่รู้อะมืดอะพบกับช่วงกลางคืนดึกดื่น
อืม
รีบลุกค่ะเดี๋ยวหญิงจะมารับแล้วไปอาบน้ำเร็ว
อืม
เร็วเดี๋ยวแย่งห้องน้ำกัน
อืมอืม
เราจะไปปลุกคนต่อไปกันค่ะพบกับช่วงกลางคืนดึกดื่นกันนะครับคุณคิดอย่างไรกับการฝันเป็นภาพขาวดำ
มันมืด
มันมืด
ไม่ออกแล้วอ่ะ
มัน
ปวดหัวจุงเบย
คุณคิดยังไงกับการฝันเป็นภาพขาวดำคะ
มันมืดเขาไม่เปิดไฟ
เขาไม่เปิดไฟแล้วรู้ได้ยังไงว่าการฝันนี่มันเป็นภาพขาวดำมองกล้องหน่อยสิคะ
เพราะว่ากูฝัน
ฮะ
เพราะว่ากูฝันมา
เฮ้ยข้างล่างไม่มาแล้วไปปลุกข้างบนดีกว่า
กินไปหลายขวดอยู่
อืมคุณคิดอย่างไรกับรูปไอยูเนี่ยคะฝันของคุณเป็นภาพขาวดำหรือภาพสีคะคุณโดเรมอนคะอืมคุณตื่นได้แล้วค่ะคุณคิดอย่างไรกับการฝันเป็นภาพขาวดำหรือภาพสีคะ
อืมอืมสีสี
ภาพสีต่อต่อคุณคิดอย่างไรกับการฝันเป็นภาพขาวดำหรือภาพสีคะ
ชนกล้องเลยครับ ดับดับดับอ่ะ
ตื่นได้แล้ว
อ่ะ
เร็วเดี๋ยวหญิงมารับแล้ว
อ่ะปิดปิดปิดฉากตอนที่
พี่ฉากตอนที่หนึ่งค่ะ
เอ้ยตอนที่หนึ่งแล้ว
อืม